สบายดี สบายดี FC ฝั่งไทยฝั่งลาวและต่างประเทศ มื้อนี้มาพบพ้อกับน้องโพสีคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้น้องโพสีก็บ่ได้ขายกล้วยเนาะ เพราะว่าเมื่อวานนี้น้องโพสีได้ไปเบิ่งกล้วยแล้วกล้วยบ่มีพี่น้อง ได้ขายกล้วยแต่มื้อเดียวพี่น้อง แล้วก็บ่มีกล้วยบ่ได้ขายมื้อนี้ มื้อนี้ก็เลยถืออาสาพาคุณแม่มาตลาดเนาะ แล้วก็มายามนาเลยพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศรอบข้างเด้อ เฮ้ย บรรยากาศดีขนาดเลย เนื่องจากที่ฝนตกหลายมื้อเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็แดดออกแหละ น้องโพสียังบ่ทันได้ซักเครื่องอยู่ <laughs> เฮ้ย คุณแม่ชวนออกมาตลาดแล้วกะมานำเพิ่นเนาะ มื้อนี้เฮามาเบิ่งนำกันพี่น้องว่า น้องโพสีไปตลาดได้หยังมาแหน่เนาะ เอ้ย อันนี้ก็จะเป็นปลาเนาะ นี่เราได้ปลาช่อน อุ้ย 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 ได้ปลาช่อน หรือว่าปลาขอเนาะพี่น้อง อันนี้ก็จะมีกบเด้อ เห็นบ่ เห็นบ่ มีกบ อันนี้เป็นปลาหมอเนาะ คุณแม่แกชอบทาน แล้วจะมีอาหารโปรดของน้องโพสีนำ จะเป็นหน่อไม้ต้มพี่น้อง และที่สำคัญเลย สิ่งที่น้องโพสีเห็นแหละ เห็นแล้วแหละ สิต้องซื้อเลยนะ ก็คือ กางเกงลาย <laughs> ซื้อกางเกง ไปกดกางเกงลายมาสามตัวพี่น้อง ไปกดมาได้สามตัว ตัวหนึ่งตก 60 บาทเนาะ อันนี้ก็จะเป็นแมงสาบ พี่น้องเคยเห็นบ่ เคยเห็นบ่อันนี้ มันคือแมงอีหยังอันเนี้ย แต่นี้เรากินไม่เป็นหรอกเนาะ จะเอาไปให้พ่อ นี่พี่น้องเห็นบ่ คุณพ่อแกชอบทานเนาะ คุณแม่ก็เลยซื้อไปให้ บ่มีมือพี่น้อง ขอโทษ เก็บก่อน เก็บก่อน เดี๋ยวมันบินหนี จนให้คุณแม่สิจ่ม อุ้ย เมื่อยมือเลยเด้พี่น้อง มัน ว้าย โอ้ ถ่ายคลิป <laughs> มื้อนี้น้องโพธิ์ศรีก็ได้ออกมาท่งนาพี่น้อง มาเบิ่งข้าวในนานี่แหละ ว่าสิเป็นแนวใดแน่ เนื่องจากคุณพ่อได้ใส่ปุ๋ยแล้วกะอ้ายเขยเฮาได้มาฉีดยาเบาะอิหยังนี่แหละ น้องโพธิ์ศรีก็บ่ค่อยอันนั้นปานใดเนาะ โอ้ย นั่งก่อนเด้อ เมื่อยเด้ ไปเดินตลาดกับคุณแม่มาพี่น้อง โดนเอาแท้เอาว่า เดี๋ยวเฮาสิพาพี่น้องไปเบิ่งข้าว คันหนวดเด้ เดี๋ยวเราจะพาพี่น้องไปชมดูข้าวของเราเนาะว่า มันออกรวงหรือยัง หรือว่ามันแค่ตั้งท้องเตรียมที่จะออกรวง อิหยังประมาณนี้ <laughs> ไปดูกันเลยพี่น้องว่า ข้าวในนาน้องโพธิ์ศรีจะออกรวงหรือยัง แชนพี่น้อง ปรากฏว่าข้าวในนาออกรวงแล้วนะจ๊ะ มันก็ ป้า งามอีหลีพี่น้องเบิ่ง งามเนาะ ข้าวสูงแล้วเด้พี่น้อง แบบ เอาไปเอามานี่ข้าวสิสูงกว่าน้องโพธิ์ศรีเลย เบิ่งข้าว โอ้ สูงส่ำหน้าเอิกเลยพี่น้อง ข้าวสูงส่ำหน้าเอิกเลย เอาไปเอามา ข้าวงามงาม ย่างเลาะบรรยากาศทุ่งนาเนาะ ลมเย็นเย็นพี่น้อง มื้อนี้อากาศแจ่มใส แต่บ่ฮู้ว่ามื้อแลงฝนสิตกบ่ เมื่อคืนนี้ไลฟ์สดพี่น้องเอ้ย ไฟดับสองเทื่อพู้น ขอโทษขออภัยนำหลายๆ เด้อ เมื่อคืน ไฟดับลมแฮงขนาดเลย ก็เลยปิดกล้อง อันนั้นเลยเนาะ บ่ได้อัน กราบขอบคุณพี่น้องเลย จะได้ขอโทษขออภัยนำแน่เด้อพี่น้องเด้อ น้องโพสีก็จะมานั่งรอคุณแม่ ตรงต้นพุทราเด้อ เพราะว่าคุณแม่เพิ่นย่างไปเบิ่งนาพู้นพี่น้อง หัวอัน ปลายตีนนานู่น บ่ไกลๆ หนึ่ง เพิ่น น้องโพสีบ่ได้เอาหมวกมาก็บ่ได้ไป เพิ่นย้านลูกสาวบ่สบาย เพิ่นว่าให้ท่านี่แล้วนะ <laughs> เฮ้ย จั่งใดน้องโพสีก็ขอขอบคุณ FC เนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจเลยที่มาให้กำลังใจ และก็มาคอมเมนต์ มาติดตามน้องโพสี ฝากรอยยิ้มเล็กๆ นี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่น้องแน่เด้อ แล้วก็ขอบคุณ FC หลายคนเนาะที่พยายามเปลี่ยนชื่อให้น้องโพสี เมื่อคืนนี้ไลฟ์สดม่วนแฮงอีหลีพี่น้อง บ่ว่า มีหลายๆ คนมาเอิ้นน้องโพสีแบบ เจ้าตัวเล็กแน่ น้องตาหวานแน่ สาวแหล่บ้านนา สาวแหล่บ้านนา อีหยังเนี่ย <laughs> ก็จั่งใดก็ขอขอบคุณขอบอกขอบใจเนาะที่แบบเอ็นดูเด็กน้อยตาดำๆ คนนี้ <laughs> นั่งถ่าได้พี่น้อง นั่งรอคุณแม่ ฟ้าก็ลอยอีกแล้วพี่น้องเอ้ย บรรยากาศก็สิอึมครึมอีกแน่หน่อยหนึ่งเนาะ แล้วก็บ่ฮู้ว่ามื้อแลงว่าฝนสิตกหำหรือบ่ เดี๋ยวมื้อแลงกะ คันบ่ผิดพลาดประการใดพี่น้อง น้องโพสีกะสิไลฟ์สดคือเก่าเนาะ มื้อแลง ไลฟ์สดกับเจ๊นิดหน่อยคือเก่าเนาะ กับ อันนี้น้องโพสีบ่อยากบอกเวลาเนาะ เพราะว่าโตน้องโพสีเองก็บ่แน่บ่นอนว่าสิว่างตอนใดหั้นนะพี่น้อง แล้วก็สิผิดพลาด คือเมื่อวานเนาะ นัด FC ไว้ว่าสิไลฟ์อันสดประมาณบ่ายโมง แต่สุดท้ายก็บ่ได้ไลฟ์ <laughs> โอ้ย ตอนนี้เฮากะ แม่เฮาได้อันนั้นเนาะพี่น้อง เดินดูทุ่งนาเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า เราก็จะทำการกลับบ้าน งัวเมือแม่แม่ <laughs> งัวเขาเด้อพี่น้อง บ่แม่นงัวน้องโพสีเนาะ <laughs> เราจะมาถามคุณแม่ ข้าวในนาเป็นไง
งาม
งามเนาะ คุณแม่บอกว่าข้าวในนาสวยเด้เพิ่นว่า ใกล้แล้วพี่น้อง ใกล้อันผู้บ่าวฝั่งไทยใกล้สิได้มาอันเกี่ยวข้าวซอยน้องโพธิ์ศรีแล้วปีนี้ <laughs> มาเด้อ ใผอยากมาเกี่ยวข้าวซอยมาเด้อ
เอาแม่บักเหลิมน่าจะงาม เอาละ
อ่านแล้ว
งาม เป็นของใหญ่แล้ว
ชิว วันนี้เราก็แว้นมอเตอร์ไซค์คุณพ่อมานะพี่น้อง แดดฮ้อนดิ เราก็จะทำ ฮะ ข้าวออกรวงออกอะไรหมดแล้วพี่น้อง ใกล้แล้วเด้อ อยากเห็นหน้าผู้บ่าวฝั่งไทยเด้ ปีนี้ ไผสิมาเกี่ยวข้าวซอยน้องโพธิ์ศรีเด้เนาะ ขึ้นไปเบิ่งอยู่เทิงพุ้นนะ สิไปเบิ่งหยังน้ออยู่เทิง สำหรับคลิปนี้พี่น้องกะบ่มีหยังหลายเนาะ น้องโพธิ์ศรีได้ออกมายามนากับคุณแม่ ขอขอบคุณทุกกำลังใจเนาะ ที่มากดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้น้องโพธิ์ศรีเนาะ จั่งใดกะฝากกดติดตามช่องโพธิ์ศรีลูกสาวหล่าแหน่เด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้กะสิประมาณนี้เนาะ เฮากะสิได้ขับรถเมือบ้านนะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย สบายดี